สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตองพานัวพามาดูขั้นตอนการทำข้าวเกรียบว่าวนะคะ ก่อนอื่นเราจะนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะคะ นึ่งพอข้าวเหนียวสุกแล้วเราก็จะนำข้าวลงมาปั่นในเครื่องปั่นข้าวหรือว่าเครื่องตีข้าวเหนียวนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ส่วนผสม ลงไป ก็จะมีไข่ไก่นะคะ ตีจนส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่กะทิ ตีจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะพร้าวขูดงาขาวคั่วแล้วก็เกลือลงไปนะคะ
อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความ
จนเนื้อ เนียนละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็ เอามาใส่กระมัง
ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว
ข้าวค่อนข้างร้อน <laughs> ต้องจับน้ำบ่อยๆ ก็เป็นอันเสร็จในการตีข้าว จากนั้นเราก็จะไปดูขั้นตอนการขึ้นรูปเป็นแผ่นวงกลมนะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนก่อนนะคะ จากนั้นนำพลาสติกมาวางทับ แล้วก็ใช้กระจกทับลง บนข้าวที่เราปั้นไว้ แล้วนำไปติดที่เสื่อนะคะ เสื่อนี้เราจะใช้สำหรับการทำข้าวเกรียบโดยเฉพาะนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปผึ่ง ในร่มนะคะ ผึ่งให้แห้ง แห้งระดับหนึ่ง จากนั้นแล้วเราค่อยลอกออกจากเสื่อนำไปผึ่งแดดเพื่อไล่ความชื้นออก จากแผ่นข้าวเกรียบนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะจำหน่ายทั้งปลีกและส่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ภาวนากับความมืดมิด